ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะสอนวิธีการถอนเงินด้วยนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมีแอป Truemoney Wallet นะครับที่จะใช้ในการรับเงินนะครับใครยังไม่มีแอป Truemoney Wallet เนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยเนาะใน YouTube มีสอนค่อนข้างหลายคนเลยนะครับที่เขาสอนสมัคร Truemoney Wallet ลองเข้าไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตนะครับวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Bucksify นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่สามารถถอนเงินเข้ากับ Truemoney Wallet ได้เนาะหลายๆคนเนี่ยน่าจะพอทราบอยู่แล้วนะครับในส่วนของการทำเงินจากเว็บไซต์นี้นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมอยากจะมีเงินเข้า Truemoney Wallet ฟรีๆเนี่ยก็ลองมาสมัครใช้งานเว็บไซต์นี้ดูได้นะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ผมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับวิธีการสมัครนะครับผมสมัครได้ง่ายมากนะครับลองเข้าไปดูก่อนการใช้งานนะครับสมัครได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เลยเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนการถอนเงินนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะได้รับเงินเนาะเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดที่เมนูที่2นะครับเดี๋ยวผมจะถอนเงินให้ดูก่อนนะครับการถอนเงินเนี่ยสามารถถอนได้2แบบ1ก็คือสกุลเงินคริปโตนะครับเราก็สามารถเลือกถอนได้เลยว่าเราเนี่ยจะถอนอะไรนะครับในส่วนของเหรียญคริปโตเนาะสำหรับเหรียญคริปโตตรงนี้นะครับผมไม่มีการลงทุนนะครับถอนได้ทุกเหรียญนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราเนี่ยจะเลือกเหรียญอะไรชอบเหรียญไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเราก็สามารถเลือกถอนได้เลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ Bucksify นะครับผมไม่จำกัดกระเป๋าเนาะในการรับเหรียญคริปโตนะครับเพื่อนๆสามารถใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเหรียญจากเว็บไซต์นี้นะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับก็กดเข้าไปเนาะเริ่มต้นการถอนเงินเนี่ยอยู่ที่100 บาทนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับวันนี้นะครับผมก็จะทำการถอนเงินที่300 บาทนะครับ300 Truemoney Wallet เนาะเราก็เลือกรายการลงไปนะครับจากนั้นนะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีให้เราใส่เบอร์ Truemoney Wallet นะครับทั้งหมด10 ตัวนะครับโดยวิธีการใส่นะครับก็ให้เราใส่บวก66แล้วก็ขีดนะครับแล้วก็ตามด้วยเบอร์ Truemoney Wallet ของเราทั้งหมด10 ตัวนะครับใส่ลงไปด้านล่างในช่องข้อที่3นะครับผมโอเคนะครับตรงนี้ผมก็ได้ทำการกดถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสร้างการถอนเงินของคุณสำเร็จจะดำเนินการภายใน 24-48 ชั่วโมงนะครับในส่วนของการถอนเงินเนาะนี่ครับอันนี้เป็นข้อความที่เขาแจ้งมานะครับส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินที่รอดำเนินการตรวจสอบนะครับผมตรงนี้ที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะครับก็รอการตรวจสอบนะครับประมาณ 1-2 วันนะครับจากที่เคยถอนเนี่ยไม่เกิน2วันเนาะได้รับเงินแน่นอนนะครับต่อไปนะครับเราก็รอนะครับการตรวจสอบยอดเงินนะครับพอเราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเว็บมันตรวจสอบแล้วตรงนี้มันจะแจ้งว่าสถานะเสร็จสมบูรณ์การถอนเนาะวิธีการเช็คนะครับก็ให้เรากดไปที่เมนูการถอนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดอันที่3นะการถอนเงินที่ผ่านมาเนาะกดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัตินะครับ การถอนเงินของเรานะครับ ที่เราได้ถอนไปเมื่อกี้จำนวน 300 บาทนะครับ ตรงนี้เราจะต้องรอทางเว็บเนี่ยตรวจสอบให้เสร็จเรียบร้อยก่อนถึงเราจะได้รับเงินนะครับ ถ้าสถานะตรงนี้เนี่ยมันขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีคำว่ากุญแจนะครับ เป็นตัวสีชมพูเนาะ ให้เรากดเติมเงินตรงนี้เข้าไปยัง Truemoney Wallet ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่กดเติมเงินก็จะยังไม่เข้านะครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูที่วิธีการทำเงินหรือว่าทำคะแนนจากเว็บไซต์นี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามากดที่ของขวัญรายชั่วโมงเนาะตรงคำว่าเรียกร้องนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการกดเคลมคะแนนนะครับ ผมก็ให้เรากดเข้าไป แล้วก็กดเคลมได้นะครับ วิธีการกดเคลมก็ไม่ยากนะครับ ตรงนี้จะเป็นการกดเคลมทุก 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครมีเวลาว่างก็สามารถมากดเคลมนะครับ เพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมได้ตรงนั้นนี้นะครับผมไม่ยากนะ อันนี้เขาจะทำการสุ่มคะแนนให้กับเรานะครับ ต่อไปนะครับ พอเรากดเคลมเสร็จนะครับ ให้เรามากดที่แผงควบคุมนะครับ แล้วก็กดตรงโบนัสความภักดีเนาะตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเพื่อที่จะเป็นการเช็คอินเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้เราจะได้รับคะแนนนะครับ ถ้าเราเช็คอินทุกวันเนี่ยโอกาสที่เราจะได้รับคะแนนสูงสุดถึง 300 คะแนนก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ กดตกลงไปนะครับโอเคนะครับผมพอเราทำการเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรามาทำเมนูต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือเมนู quest นะครับ ในส่วนของ quest ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของภารกิจรายวันนะครับ แล้วก็ภารกิจตลอดชีพนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำภารกิจได้ทุกวันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการกรอกแบบสำรวจนะครับกรอกแบบสำรวจ 20 รายการ แล้วก็รับคะแนนจากการเชิญเพื่อนเนาะเราก็สามารถไปเชิญเพื่อนต่อได้เนาะอันนี้ผมได้รับภารกิจมาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ทำได้ทุกวันรับได้ทุกวันนะครับ ในส่วนของภารกิจนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูการอ้างอิงนะครับผมสำหรับเมนูการอ้างอิงตรงนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับผมเข้าไปเชิญเพื่อนได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเชิญเพื่อนต่อนะครับ การเชิญเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ว่าเราเนี่ยจะแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ลองใช้ลิงก์ตรงนี้ในการเชิญเพื่อนดูได้นะครับผมช่องทางหลักในการหาคะแนนนะครับผมก็คือการทำแบบสอบถามนะครับในส่วนของเว็บไซต์ Bucksify นะครับการทำแบบสอบถามเนี่ยมันจะได้รับเงิน 100% กว่าการเล่นเกม หรือว่าการดูวิดีโอต่างๆของแอปต่างๆนะครับสายแบบสอบถามนะครับควรที่จะลองทำดูเนาะใครที่ยังไม่เคยทำเลยเนี่ยก็ต้องลองทำดูนะครับ เพราะว่ามันทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับสำหรับยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับผมก็รอการตรวจสอบนะครับผมถ้าได้รับการตรวจสอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับอีก1คลิปวิดีโอสำหรับการถอนเงินก็เลือกถอนได้เนาะว่าเราเนี่ยจะถอนเป็นสกุลเงินคริปโต หรือจะถอนเป็นบัตรของขวัญ Truemoney Wallet ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราเองนะครับว่าเราจะเลือกถอนอะไรแล้วแต่ความชอบเนาะสำหรับใครที่อยากเก็บเหรียญคริปโตก็ไปเก็บกันได้นะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ถอนมาทั้งหมดนะครับตามนี้เลยนะครับ 429.4 ดอลลาร์นะครับผมถามว่าเป็นเงินกี่บาทอยากจะทราบยอดเงินตรงนี้เราก็ใช้ Google นะครับใช้ Google แปลงค่าเงินได้เนาะไปที่ Google นะครับเขียนคำว่าแปลงค่า USD แล้วกดเข้าไปค่าเงินของดอลลาร์ตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 34.33 สตางค์นะครับเราก็วางยอดลงไปนะครับผมยอดที่ผมถอนไปทั้งหมดก็ประมาณ 4,441 บาทไทยนะครับที่ผมได้ทำการถอนเงินจากเว็บไซต์นี้ไปนะครับก็ในส่วนของ Bucksify นะครับก็สามารถทำเงินได้จริงนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยก็ลองมาทำดูนะครับผมทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาครั้งล่าสุดนะครับที่ได้แลกไปเนาะและก็ครั้งที่แลกไปวันนี้นะครับยังไม่ได้รับนะอันนี้เป็นยอดเก่านะครับที่ผมได้รับมานะครับได้เงินจริงแน่นอนเนาะในส่วนของ Truemoney Wallet ยังไงนะครับถ้าผมได้รับเงินแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้อีก1คลิปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ